สวัสดีครับพบกับสุรุกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โยอาคิมเลิฟเต็งจ๋าคุมปีศาจแดงแทนอโมริมหากผลงานไม่กระเตื้อง อินีออสเริ่มหมดความอดทนเล็ง3กุนซือรอเสียบแทนแต่มาแรงสุดโยอาคิมเลิฟ อนาคตของรูเบนอโมริมผู้จัดการทีมแมนยูเริ่มสั่นคลอนหลังพาทีมทำผลงานที่หลังน่าผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตกรอบเอฟเอคัพจากเนื้อมือของฟูลแลมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงรั้งอันดับที่ 14 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตามหลังแมนซิตี้ทีมอันดับที่ 4 ซึ่งมีสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 14 แต้มโอกาสลุ้นท็อปโฟร์ลิบหลี่เต็มที่ส่วนในรายการอื่นๆตกรอบไปหมดแล้วเหลือเพียงยูโรปาลีกเท่านั้นที่พอมีลุ้นแต่ก็เจอทีมแข่งอย่างเรอัลโซซิดาด ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่และไม่น่าประทับใจเช่นนี้ทำให้เกิดคำถามถึงความสามารถของรูเบนอโมริมในการคุมทีมใหญ่อย่างแมนยู วิจเจตรายงานมาว่ากลุ่มทุนอีนีออสเจ้าของทีมปีศาจแดงเริ่มพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากผลงานในช่วงหลังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แม้ว่าอีนีออสจะแสดงความเชื่อมั่นในศักยภาพของอโมริมโดยการดึงตัวมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างรวดเร็วหลังปลดเอริกเทนฮากออกไปแต่ผลงานของเขาในอังกฤษกลับสร้างความกังขาให้กับบอร์ดบริหารและแฟนบอลล่าสุดมีรายงานมาว่าแมนยูกำลังวิเคราะห์ตัวแทนของอโมริมหากเขาไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดย3ตัวเต็งนะครับที่จะเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงได้แก่เต็ง1โยอาคิมเลิฟอดีตกุนซือทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกปี 2014 ซึ่งมีจุดเด่นที่ความสามารถในการจัดการห้องแต่งตัวที่มีนักเตะบุคลิกที่แข็งแกร่ง 2. ยูเลียนโลเปเตกรีอดีตกุนซือเรอัลมาดริดและเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งมีประสบการณ์ในการสร้างทีมใหม่ 3. แม็กซิมิเลียน อัลริกีอดีตกุนซือยูเว่ซึ่งประสบความสำเร็จมากในศึกกัลโชเซียอิตาลีเคยพาเจ้ามาลายูเวนตุสและเอซีมิลานคว้าแชมป์ลีกมาแล้ว ดูเหมือนว่าเวลาของอโมริมกำลังจะหมดลงนะครับหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นในเร็วนี้บอร์ดบริหารแมนยูคงไม่ลังเลที่จะเหนี่ยวไก่ปลดเขาออกจากตำแหน่งนะครับแล้วแฟนๆชอบใครนะครับใน3คนนี้นะฮะโยอาคิมเลิฟยูเรนโลเปติกีแม็กซิมิโลอาริกีนะฮะแต่ไม่มีชื่อซีดานนะครับเสียดายสุดๆ สาเหตุที่ตกต่ำลินิเกอร์ชี้ป๋าไม่ได้วางรากฐานให้แมนยูก่อนอำลา ชี้ปมปัญหากาลีลินิเกอร์นะครับอดีตดาวยิงชาวอังกฤษชี้ปมปัญหาที่ทำให้แมนยูตกต่ำจนกระทั่งทุกวันนี้มาจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่อำลาทีมโดยไม่ได้สร้างโครงสร้างที่แข็งแกร่งเอาไว้ ลินิเกอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษตำหนิเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบรมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้วางรากฐานให้แข็งแกร่งก่อนอำลาสโมสรจนเป็นสาเหตุให้ทัพปีศาจแดงตกต่ำมาจนถึงทุกวันนี้ เซอร์เฟอร์กี้นะครับตัดสินใจเกษียณตัวเองจากเก้าอี้เจ้านายใหญ่ของแมนยูเมื่อปี 2003 หลังจากนำต้นสกัดพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายุคทองของปีศาจแดงก็ล่มสลายหายไปในทันทีโดยพวกเขาไม่เคยเข้าใกล้แชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเลยนานนับเกือบ 12 ปีเข้าไปแล้ว ล่าสุดแมนยูเพิ่งเสียท่าพ่ายจุดโทษต่อฟูลแลมตกรอบในศึกเอฟเอคัพโดยลีนิเกอร์มองว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แชมป์ลีกสูงสุด เมืองผู้ดี 20 สมัยต้องตกต่ำขนาดนี้ก็มาจากการอำลาของป๋าซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับกรณีของเจอร์เก้นคล็อปที่ได้วางรากฐานทีมอย่างแข็งแกร่งก่อนแยกทางกับลิเวอร์พูลมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อดีตหัวหอกบาร์เซโลนาและท็อตแนมสเปอร์กล่าวว่าถ้าคุณมองดูลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขาได้ผู้จัดการทีมคนใหม่นั่นคืออาร์เนอ สล็อตและนั่นเป็นบทพิสูจน์ว่าเจอร์เก้นอำลาสโมสรในสภาพที่ดีเยี่ยมมากแค่ไหน ดังนั้นโครงสร้างมันยอดเยี่ยมจริงๆบางทีในกรณีแบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับช่วงหมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมรู้ว่าพวกเขาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนั้นซีซั่น 2012-13 แต่มันไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดของพวกเขา มีนักเตะชั้นยอดมากมายของพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพผมคิดว่าจากจุดนั้นพวกเขามีปัญหาเยอะมากศูนย์ฝึกเยาวชนไม่สามารถสร้างนักเตะอย่างที่พวกเขาเคยทำได้มาก่อนเพื่อขึ้นมาป้อนให้แก่ทีมชุดใหญ่ได้เลยลีนิเกอร์ร่ายยาวนะฮะ แข้งฟูลแลมงงแตกบรูโน่ เฟอร์นันด์ชิล Man of the Match ได้ยังไง เควินบาซี่นะครับกองหลังของฟูลแลมโพสต์ลงในสื่อโลกโซเชียลมีเดีย ความรู้สึกหลังจากบรูโน่ เฟอร์นันด์กัปตันทีมแมนยูคว้ารางวัล Man of the Match ของศึก FA คัพ แมนยูแชมป์เก่านะครับในศึก FA คัพร่วงตกรอบคาบ้านเป็นที่รู้แล้วจากการฟาดแข้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทีมของกุนซือรูเบน อโมริมเสมอกับฟูลแลม 1-1 ในเวลา 120 นาทีก่อนพ่ายการดวลจุดโทษให้กับเจ้าสัวน้อย 4-3 แม้บาร์ลี่นะครับจะทำประตูให้กับทีมเยือนนำหน้าก่อนจบครึ่งแรกไม่นานแต่บรูโน่ เฟอร์นันด์ยิงตีเสมอกับเจ้าบ้านได้ในนาทีที่ 71 ทำให้ทั้งสองทีมเสมอกันเป็น 1-1 และต้องดวล กันต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงก่อนที่เบนเลโน่นายทวาร อาคันตุกะจะเป็นฮีโร่เซฟ 2 จุดโทษพาทีมผ่านเข้ารอบควอเตอร์ไฟนอล และเจ้าเกมนะครับมีการเลือกให้บรูโน่ เฟอร์นันด์คว้ารางวัล Man of the Match และส่งผลให้บาสลีย์ลงเล่นเกมเอฟคัพเป็นนัดแรกในชีวิตแถมยิงประตูได้ในทันทีโพสต์ลงใน X หรือว่า Twitter เดิมเป็นทำนองแสดงความไม่เห็นด้วยไม่มี Man of the Match อิโมจิเลิกคิ้วที่เขาพิมพ์ลงดาวเตะทีมชาติไนจีเรียในวัย 25 ปีระบุ อย่างไรก็ดีอลัน เชเลอร์นะครับ commentator ของเกมนี้เอ่ยยกย่องผลงานของบรูโน่ เฟอร์นันด์แม้ปีศาจแดงจะเป็นฝ่ายตกรอบผมจะมอบมันให้กับบรูโน่ เฟอร์นันด์เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพและพาแมนยูกลับมาสู่เกมได้พวกเขาขาดสิ่งต่างๆในหลายๆตำแหน่ง และจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเกมและทีมให้ทีมมีโอกาสได้ลุ้นต่อ สอย้ายไปลีกอังกฤษแมนยูหวังเซ็นคว้าตัวลุคแมนช่วงซัมเมอร์นี้มีรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวอเดมูล่าลุคแมนกองหน้าของอตาลันตามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ อนาคตการค้าแข้งของอเดมูล่าลุคแมนตกอยู่ในความไม่แน่นอนหลังจากที่ดาวเตะรายนี้มีประเด็นขัดแย้งกับจานปิเอโร กาสเปโรนีกุนซือของอตาลันตาซึ่งพูดถึงกองหน้ารายนี้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ยิงจุดโทษที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาโดยเวลาต่อมาลุคแมนก็ตอบโต้คำวิจารณ์ของกาสเปโรนีว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกัน ล่าสุดงานแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานมาว่าความหวังของแมนยูต้องการดึงตัวอเดโมลาลุคแมนมาที่สโมสรนั้นเพิ่มมากขึ้นหลังจากมีรายงานมาว่าดาวเตะรายนี้อาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ยูเวนตุสก็ตกเป็นข่าวว่าจะคว้าตัวอเดโมลาลุคแมนในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เข้าใจนะว่าอตาลันตาไม่เต็มใจที่จะขายดาวเตะรายนี้ให้กับทีมคู่แข่งในศึกกัลโชเซอิตาลีนั่นหมายความว่าการย้ายไปเล่นในลีกอังกฤษมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นโดยทีมต่างๆมากมายสนใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีมรวมถึงแมนยูที่เป็นหนึ่งในทีมที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะรายนี้และสนใจที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงตัวมาเสริมทัพเป็นที่ทราบกันว่าเดโมลาลุคแมนมีค่าสัญญาที่55ล้านยูโรหรือ 45.4 ล้านปอนด์ซึ่งนับเป็นเงินจำนวนมากสำหรับการเสริมแนวรุกให้กับทีมของลูเบนอมริมได้ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 4 มีนาคมนะครับ